สวัสดีค่ะ พี่หมอป้อม
สวัสดีค่ะ นะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะช่องของหมอเอ้แผนไทยนะคะ มีแขกรับเชิญพิเศษคือพี่หมอป้อมนะคะ มาในตอนกว่าจะมาเป็นหมอแผนไทยค่ะ ก็จากตอนก่อนหน้านี้นะคะ เอ้ก็เคยเชิญพี่หมอสมเกียรตินะคะ ซึ่งแบบผันตัวเองจากผอ.ฝ่ายธนาคารมาเป็นหมอแผนไทย เคยเชิญพี่หมอพร ซึ่งผันตัวเองจากพยาบาลนะคะ มาเป็นแพทย์แผนไทย มาถึงตอนนี้ค่ะ เป็นตอนที่สามนะคะ ตอนของพี่หมอป้อมก็คือว่าพี่หมอป้อมเนี่ยคือว่าเคยเป็น เอ่อ ยังเป็น ยังเป็นพนักงานบริษัทอยู่ด้วย แล้วก็สนใจมาเรียนแพทย์แผนไทยอยู่ด้วยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวอยากจะให้ขอขอให้พี่ป้อมช่วยแนะนำประวัติส่วนตัวของพี่ป้อมหน่อยค่ะ ก่อนที่จะมาเรียนแพทย์แผนไทยค่ะ
ก่อนที่จะมาเรียนแพทย์แผนไทยนะคะ ก็เป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะคะ ทำเกี่ยวกับ freight forwarder นะคะ แล้วคราวนี้ก็มองแล้วว่า วิชาชีพแพทย์แผนไทยเนี่ย ก็คืออะไร เราก็มองหนทางแล้วก็ดูแล้วมันน่าสนใจนะคะ เนื่องจากเป็นพนักงานเอกชนและทำเป็น เอ่อ พนัก ทำในงานเกี่ยวกับทางด้าน Senior ซี เอส อาร์ Officer นะคะ แล้วอยู่ในแผนกการขาย แผนกอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ
ค่ะ อ๋อ เป็นแผนกอิเล็กทรอนิกส์เลยนะคะ ค่ะ
ใช่
ก็เดี๋ยววัน ค่ะ อ่ะ สักครู่นะคะพอดีว่า
ต่อเลยค่ะ
อ๋อค่ะ พอดีว่าวันนี้มีผู้ชมของเรานะคะ เข้ามาทักทายด้วยค่ะ ก็คนแรกเลยนะคะ เป็นแบบ เอ่อ อินเตอร์นิดนึงนะคะ น่าจะมาจากฟิลิปปินส์ค่ะ ก็ Hi Miss Chai I'm not sure if, if I pronounce your channel name correctly <laughs> ก็ ก็บอกว่า บอกว่ามาจากฟิลิปปินส์นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็คนต่อมานะคะ ขอบคุณช่อง Bo and Mike Adventures นะคะ บอกว่ามาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ ก็เมื่อกี้พี่ เอ่อ พี่หมอป้อมนะคะ ก็ได้แนะนำตัวไปแล้วว่าแบบ อ่า ตอนนี้ก็แบบเป็นพนักงานบริษัทอยู่ด้วยที่ เอ่อ ทำฝ่ายอิเล็กทรอนิกส์อยู่ด้วยนี่นะคะ อยากจะถามพี่หมอป้อมว่าแรงจูงใจที่หมอป้อมมาเรียน พี่หมอป้อมมาเรียนแพทย์แผนไทยเนี่ยค่ะ เอ่อ มีแรงจูงใจมาจากอะไรคะ
แรงจูงใจนะคะ ก็คือการที่ได้เจอกับอาจารย์เขียวนะคะ หมอเขียวใจเพชรกล้าจนนะคะ เกี่ยวกับ
ค่ะ
แพทย์วิถีทางพุทธนะคะ ทางสายพุทธ หลังจากที่ฟังท่านแล้วก็มีความรู้สึกว่า เออ ทำไมการรักษาคนใช้เงินน้อยมาก แล้วก็ท่านใจดีมาก อยู่ใกล้แล้วจะมีความรู้สึกว่าท่านเมตตา เราก็เลยไปศึกษาประวัติท่านว่าท่านจบอะไรมา ก็เลยถึงได้รู้ว่า อ้าว มีแพทย์แผนไทยด้วย ของมสธ.ท่านจบมาทางด้านนี้ ทำยังไงเนาะ คนธรรมดาอย่างเราจะได้เรียน ก็เลยไปเสิร์ชหาใน Google อ่า มีแพทย์แผนไทย ก็เลยโทรไปหาที่คลินิก อ่า หมอนภานะคะ อาจารย์พิเชษฐ์ ก็โทรไปถามว่าอาจารย์คะ
อ๋อ
ตอนนี้หนูเรียนนวดวันเสาร์อาทิตย์อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่คิดว่าแพทย์แผนไทยนี่มันคืออะไร อาจารย์บอกให้มาคุยกัน อันนั้นคือเมื่อมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ แล้วก็ไปหาอาจารย์ที่ ปากเกร็ด อาจารย์ก็บอกว่ามีทั้งเวชกรรม เภสัชกรรม นวดเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่ง แล้วก็มีผดุงครรภ์ ก็เริ่มเริ่มลงทะเบียนเรียนมอบตัวศิษย์ทีละสองวิชา
อ่า
หลังจากนั้นก็ครบจนสี่วิชา แล้วจนได้ใบประกอบวิชาชีพทั้งสี่สาขานะคะ ใช้เวลาเรียนรวม
จากวันนั้น
แปดปี
กี่ปีคะ หก กี่ปีนะคะ
ถ้าถ้าที่ได้ใบประกอบนะคะ ตั้งแต่ปีห้าสี่ อ่า เริ่มได้ตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็หกหนึ่งกับหกสอง ใบสุดท้ายนี่คือปีหกสอง คือใบนวดนะคะ
อืม ยินดีกับพี่หมอป้อมด้วยค่ะ ตอนนี้ก็คือครบสี่ใบเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่อาจจะไม่ทราบกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้ อ่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูแบบ อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ ปกติแพทย์แผนไทย พี่ พี่หมอป้อมจะอธิบายหน่อยนะคะ ว่ามันมี มีกี่สาขาเรียนกี่ปียังไงบ้างค่ะ
คืออย่างนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมดด้วยกันสี่สาขา ใบแรกเนี่ยก็คือวิชาผดุงครรภ์ ซึ่งใช้เวลาเรียนหนึ่งปี หลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้มีสิทธิสอบในปีที่สองนะคะ แล้ว แล้วก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อ ประกาศของทางสภาการแพทย์แผนไทยที่จะมีการจัดสอบด้วย แล้วก็ใบวิชาที่สองก็คือวิชานวดแผนไทย นวดแผนไทยเนี่ยจะใช้เวลาเรียนสองปีเช่นกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เภสัชกรรมก็สองปีนะคะ แล้วก็วิชาสุดท้ายคือเวชกรรมไทยคือสามปี ถ้าสามารถคือถ้าเราเรียน full time ได้เนี่ยเต็มเวลาโดยที่ไม่ได้ทำงานจันทร์ถึงศุกร์แต่ว่าเรียนออกมาเรียนโดยเฉพาะเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกนะคะ คือจะเรียนในลักษณะของปริญญาตรีเป็นแพทย์แผนขอไทย หรือจะเรียนของทางมสธก็ได้คือขึ้นอยู่กับเราต้องหาข้อมูลนะคะ หรือจะเป็นโรงเรียนรับมอบตัวศิษย์ก็คือเป็นคลินิกที่จดทะเบียนในนามของทางสภาการแพทย์แผนไทยรับรองนะคะ อันนี้ก็คือสามารถจะเรียนเสาร์หรืออาทิตย์ได้ หรือจะอาจจะเป็นทั้งสองวันเลยก็ได้นะคะ ซึ่งถ้ารวมการเรียนและการสอบก็เจ็ดปีในสี่วิชานี้ค่ะนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ เราสองคนก็มาทางสายเดียวกันมาสายแผน แผนกรนะคะ พี่ป้อมเนาะ แล้วเราก็เรียนแบบเสาร์อาทิตย์กันมา
ใช่แล้ว เราเจอกัน <laughs> หลายโรงเรียน
เรามาเจอ เรามาเจอกันตอนแบบสอบเวชกรรม ถูกไหมคะ
เวชกรรมใช่ใช่ค่ะ
อ่า ใช่ใช่ เพราะว่าปกติในบรรดาสี่ตัวค่ะ อันนี้เผื่อแบบแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่าแบบในบรรดาสี่ตัวคิดว่าแบบการสอบวิชาเวชกรรมไทยอ่ะ เอ๊ะว่ายากสุดนะ ไม่รู้พี่หมอป้อมว่าวิชาไหนยากสุดคะ
พี่เขาบอกเลยพี่ชอบวิชานี้ที่สุดยากที่สุดทฤษฎีเอ่อสี่ค่ะเอ่อสอบรอบสี่ถึงผ่าน
อ่า แต่ชอบที่สุดเลยใช่ไหม ชอบที่สุด ท้าทายที่สุด
ท้าทายที่สุดค่ะ
อืม ใช่ และเป็นวิชาที่สำคัญที่สุดด้วย เพราะว่าเป็นวิชาที่ต้องเอาไปรักษาคนจริง
ใช่ค่ะ
ๆค่ะ
ต้องย้ำนิดนึงว่าอย่าไปท่องแก๊กนะคะทำความเข้าใจกับคัมภีร์แล้วจะรู้เลยว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิด อ่านให้เข้าใจแล้วก็ตีประเด็นให้คือทำความเข้าใจกับระบบของร่างกายแล้วก็ระบบเอ่อเขาเรียกอะไรอะระบบร่างกายเสร็จแล้วก็ลิงก์คัมภีร์เข้ากับหน่วยอ่าพวกระบบผิวหนังและโรคให้ตรงกันอันนี้ก็ยกตัวอย่างคร่าวๆอะค่ะจะสนุกกับเวชนะคะ
อืม ค่ะก็คือ เน้นความเข้าใจเนาะทำสนุกไปกับมันถูกไหมคะ
ใช่มันไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ
อืมโอเคแต่ตอนที่เรียนเราก็รู้สึกว่า <chuckles> ยากเนาะแล้วคราวนี้พอแบบมารักษาคนจริงยากยิ่งกว่า
ผมก็ไม่ก็ไม่ถึงขั้นนั้นเพียงแต่ว่าต้องใช้ประสบการณ์และความเข้าใจเป็นเขาเรียกอะไรอะหลักและเหตุแล้วก็ไปทั้งระบบแล้วก็ต้องลิงก์ข้อมูลเขาเรียกอะไรอะการเชื่อมต่อของความรู้อะค่ะ
อ๋อ ค่ะอืมอันนี้เห็นด้วยแต่ทุกวันนี้พวกเราก็ยังแบบเรียนกันอยู่เลยเนาะคือเหมือนกับว่าเราก็เรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะคะใช่ไหมคะพี่หมอป้อม
ใช่อันนี้เห็นด้วยนะคะเพราะว่าลับสมองตลอดเวลา <chuckles> นะคะ
เนาะเป็นการทบทวนความรู้ไปตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ
ก็จากที่เอ่อพี่หมอป้อมก็คือได้ใบมาครบสี่ใบแล้วนะคะอยากทราบว่าพี่ป้อมอะค่ะเชี่ยวชาญสาขาไหนคะหรือว่าคิดว่าตัวเองถนัดตรงด้านไหนของแพทย์แผนไทยมากที่สุดคะ
ตอนนี้คือพี่เรียนเฉพาะด้านนะคะทางด้านสูตินารีเวชอะค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์เอ่อตัดเกี่ยวกับเรื่องเนื้องอกออกไปเราก็เลยอยากจะมารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของคนที่มีสิ่งผิดปกติแล้วเกิดการปัญหาเรื่องมดลูกเนื้องอกอะไรพวกนี้นะคะหรือช็อกโกแลตซีสต์อะไรพวกนี้ค่ะการเรียนตอนนี้ก็เพิ่งเรียนไปได้สองครั้งแล้วเดี๋ยวก็จะมีการเรียนในครั้งหน้าก็คือเดือนหน้าซึ่งก็จะจบภายในสิ้นปีนี้หรืออาจจะมีการแบบต้นเดือนหน้านี้เอ่อต้นปีหน้าเนื่องจากโควิดอะค่ะก็ต้องมีการเก็บเคสนะคะเก็บเคสของผู้ป่วยแล้วก็เอามาวิเคราะห์เพื่อหาทางรักษาซึ่งจะต้องมีการถก
อืม อืม
case study กับอาจารย์ในเพื่อนๆในทีมนะคะแล้วก็อาจารย์ด้วยค่ะ
อืม น่าสนใจมากเลยค่ะเพราะรู้สึกว่าของทางแพทย์แผนไทยเด่นเรื่องโรคสตรีพวกนี้นะคะพวกระบบภายใน
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีในเรื่องของนวดกันคือการนวดบำบัดดีกว่าเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เก่งนวดทีเดียวแต่ว่าก็นวดที่จะบรรเทาอาการของคนที่เป็นปวดหลังปวดเอวปวดขาให้ดีขึ้นหรือบางครั้งถ้าเราแนะนำเขาไปว่าหลีกเลี่ยงพฤติกรรมถ้าหลังจากนวดไปแล้วเนี่ยให้หลีกเลี่ยงการยกของหนักหรือท่าที่เขาไปยกของแล้วทำให้เกิดอาการเอ่อเรื้อรังกลับมาเป็นอีกนะคะก็จะมี
อืม
ก็จะมีการนวดรักษาให้
ค่ะก็ปกติสมมติว่าเรานวดรักษาเสร็จแล้วอะเราก็ต้องมีการแนะนำคนไข้ด้วยว่ากลับไปที่บ้านน่ะควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงใช่ไหมคะหลีกเลี่ยงท่าไหนอะไรยังไงด้วยถูกไหมคะพี่พี่หมอป้อม
ใช่ค่ะเราเราจะมีบอกตรงนั้นด้วยเกี่ยวกับการดูแลค่ะ
อา ค่ะก็คือเหมือนกับตอนเนี้ยพี่หมอป้อมเน้นสองเหมือนจะเน้นสองสาขาก็จะเป็นแบบสูตินารีอ่ากับนวด
ค่ะ
ซึ่งเป็นนวดแนวผสมผสานหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ใช่ เป็นแนวผสมผสาน
อืม โอเคค่ะ คราวนี้จากที่พี่หมอป้อมอะค่ะได้เรียนแพทย์แผนไทยมานะคะ อยาก อยาก อยากรู้ว่าแบบพี่ป้อมคิดว่าประโยชน์ของการเรียนแพทย์แผนไทยเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
โอ้ ประโยชน์มหาศาลค่ะ คือ หนึ่ง เราได้รู้ว่า ถ้าเรามีอาการกรณีที่แบบ ถ้าเป็นสมัยที่เรายังไม่มีความรู้ทางด้านแพทย์แผนไทย เราก็เอาละปวดหัวเราก็จะไปกินพารานะคะ เป็นนั่นเป็นนี่ก็จะอาศัยแบบแพทย์แผนปัจจุบัน ซึ่งไม่ใช่บอกว่าแพทย์แผนปัจจุบันไม่ดี แต่คราวนี้เนี่ย
ค่ะ
เราหันกลับมาดูพวกต้นไม้พืชอะไรพวกนี้ แม้กระทั่งอาหารการกิน มันก็มีพวกสมุนไพรอยู่ในอาหารอยู่แล้ว
ค่ะ
คือถ้าเราไม่ ไม่อยากกินเป็นยา เราก็กินปรุงอาหารของเราเนี่ยนะคะ ให้เป็นยารักษาร่างกายเราได้ดีค่ะ
อื
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ม
ในช่วงโควิดอย่างเงี้ย เราจะได้เปรียบกับคนอื่นตรงที่ว่า เราเรียนมาเราก็จะรู้ อ่า ตำรับยาที่จะบรรเทาในเรื่องของการ อ่า แก้ปอดพิการ ตับพิการ อ่า ยาบรรเทาโควิด เราจะไม่ใช้คำว่ารักษานะคะ แค่ว่าบรรเทาอาการ ทีนี้เรามีสูตรเราก็สามารถที่จะรู้ว่าสรรพคุณตรงเนี้ยมัน
ค่ะ
แต่ละตัวมันทำหน้าที่ช่วยกันยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะกินได้ คือเราจะรู้ว่าจะปรุงยังไง แล้วเราก็สั่งยาได้ ต้ม ต้มยากินเองได้ แล้วก็ให้คำแนะนำกับผู้อื่นที่จะรับประทานยาต้มนะคะ ก็จะบอกไว้ว่าการยาสมุนไพรไม่ได้ว่าจะมีสารพิษตกค้างในร่างกายนะคะ เพียงแต่ว่าเราทานให้เป็นนะ ก็จะมีการ การเลื่อนรับประทานยาออกไป แล้วก็ทิ้งช่วง สามถึงสี่ วันหรือ ห้า วัน แล้วก็ค่อยทานตำรับใหม่ ก็จะมีการแนะนำไป ที่แน่ๆก็คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ ก็คือแบบ
แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ
อา พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารให้เป็นประโยชน์ ค่ะ
ใช่ แล้วก็อารมณ์คลายเครียด
เหมือนกับว่าเราเอา
ต้องจิตใจสบายนะคะ
อา อาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็จิตใจสบายด้วย
ใช่ค่ะ ก็บางครั้งก็ออกกำลังกายบ้างก็จะดี
อือฮึ ค่ะ คือทั้งหมดเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราเอาความรู้อะที่เราเรียนมานะคะ ก็จริง ๆ มาประยุกต์ใช้ อ่า มาประยุกต์ใช้กับตัวเองด้วย แล้วก็แนะนำคนข้างเคียงด้วย อย่างงี้ถูกไหมคะ?
ใช่ค่ะ บางทีก็แนะนำเพื่อน แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยฉันกินอยู่นะ ตัวนี้นะ อะไรเงี้ย
อา
ก็จะ ค่ะ
โอเค ก็จะแบบว่า คือเหมือนกับ กับตอนที่เรียนตั้งแต่เริ่มเรียนใหม่นะคะ เอ๊ก็จะแบบมีเพื่อนแบบใกล้ชิด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบคนมาปรึกษาเรา เพราะเขารู้ว่าเราเรียนอยู่ ก็เป็นที่ปรึกษาเพื่อน ๆ รอบตัวได้ถูกไหมคะ คนในครอบครัว
ใช่ อืม
อา
ตรงนี้
โอเคค่ะ
มันคือเสน่ห์ของแผนไทยนะคะ เสน่ห์ของแผนไทยค่ะ
เห็นด้วย
อืม
เห็นด้วยค่ะ ค่ะ แล้วอย่างที่พี่หมอป้อมเคยรักษามา
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ มีเคสไหนที่คิดว่าตัวเองประทับใจที่สุด หรือแบบคิดว่าอยากจะเอามาแชร์ให้คนอื่นฟังไหมคะ?
มีเคสที่เกี่ยวกับปวดแน่นทั้งตัวมีแต่ลม แล้วคราวนี้ไปนวด เขาไปนวดเป็นน้องที่ทำงานนะคะ เขาไปนวดที่อื่นแล้วปรากฏว่าช้ำอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยเรียนร้อยห้าสิบมา แล้วก็ได้ใบประกอบวิชาชีพทางนวดมา ก็เลยจับเขานวดตรงแกนกลาง แล้วก็ไล่สะบัก นวดไล่ลมทั้งตัวค่ะ สักสิบห้านาที ยี่สิบนาที ปรากฏเลอออกมา แล้วก็ไอ้ที่แน่นๆเนี่ยเบา ไอ้ปวดหัวหาย คือจะเป็นอะไรที่แบบว่าตัวเขาเบาขึ้น แล้วก็ระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไปนวดที่อื่นมาเขาก็จะบอกว่ามันโดนไปเยอะ แล้วเขาก็เหมือนแบบลงศอกลงอะไร เราบอกว่าการนวดมันไม่จำเป็นต้องใช้แรง หรือใช้การนวดให้กับคนไข้ให้เจ็บๆ แต่ว่าเราสามารถที่ว่านวดให้ตรงจุดแล้วก็ตรงประเด็นแล้วทำให้คนไข้เนี่ยผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้เลือดลมเดินสะดวกอะค่ะ อันนี้นะคะ เป็นจุดที่ว่าการนวดก็มีเสน่ห์เหมือนกัน
อืม
อย่างน้อยก็แก้ปวดเมื่อย
ใช่ อืมแก้
นะคะ
คือรู้สึกว่าเหมือนแก้อาการเฉพาะหน้าได้ดีมากเลยค่ะ การนวดอะค่ะ รู้สึกว่า แล้วเป็น เป็นหมอมือเปล่าด้วย แล้วใช้มืออย่างเดียวเลย
และเคสหนึ่งที่ประทับใจคือมีคนเป็นลมตอนติวเวชกรรม เราก็เลย
อ๋อ
จับนวดสะบักนวดไล่ตั้งแต่ศีรษะลงมา แล้วก็เอายาดมให้ดม แกก็เกาะเกาะขอบโต๊ะอยู่ ตอนหลังแกก็สักสิบห้านาทียี่สิบนาที แกก็ดีขึ้น แกบอกเออดีเนาะเป็นนวดอะไรเงี้ย
อา พี่หมอป้อมพอจะสาธิตหน่อยได้ไหมคะ เอ๊ะ จำได้ว่าเวลา เวลาเรานวดจะมีท่าที่แบบแก้คนเป็นลม ที่เราสามารถดูแลตัวเองง่าย
จริง กดตรงนี้นะคะเนี่ย
ๆ อา
ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้ แล้วก็
ใช่อันนี้เผื่อแบบใครดูอยู่
ใช่แล้วก็นวดตรงนี้ค่ะ แนวเนี่ยจุดกำต้นต้นคอนะคะ ตรงเนี้ย มันจะมีสองข้างละสอง นี่ก็สองเหมือนกัน
ค่ะ
กดตรงนี้มันจะทำให้เลือดลมเนี่ยแล่นลงมา แล้วก็ไล่ไปตามเส้นก้านคอเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้นะ แล้วก็นวดสะบัก ไล่ตรงแถบสะบักขอบสะบักด้วยค่ะ
อา ไล่
ด้านนอก มันจะทำให้แบบ
ค่ะ
อ่า สาเหตุที่เขาเป็น อ่า เลือดลมไม่เดินแล้วเป็นลมเนี่ย กลางคืนนอนไม่หลับแล้วก็เครียด ที่สอบถามอาการมานะคะ แล้วก็
อืม
หน้าซีดกินข้าวน้อย นอนไม่พอ อันนี้ก็คือว่าความดันของเลือดความดันต่ำ แล้วก็เลือดไปเลี้ยงไม่ทั่ว ก็ต้องมีการนวดไล่ขอบสะบักอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ศีรษะ ถ้าได้นวดศีรษะปุ๊บเนี่ยนวดอย่างเงี้ยนะคะ จะช่วยให้เลือดลมยิ่งเดินได้ดีเลย
ค่ะ
กระจายไป
อืม
ตรงขอบตรงนี้ก็ด้วยนะคะ ตรงหลังหูเนี่ย ขยี้นิดนึง
ค่ะ
อ่า เนี่ย นวดเป็นก้นหอยเนี่ยค่ะ จะทำให้เลือดลมได้เดินได้สะดวกนะคะ
ค่ะ เผื่อใครฟังอยู่ลองนวดศีรษะไปพลาง ๆ ด้วยก็ได้นะคะ จะทำให้เลือดลมเดินได้สะดวกค่ะ แล้วก็อย่างเผื่อที่บอก ถ้าเกิดใครมีอาการแบบรู้สึกตัวเองจะเป็นลมอะ คือไอ้การกดอย่างเงี้ย เอ๊ะ เห็นว่านอกจากของคนไทยทำแล้วค่ะ เอ๊ะ เคยดูรายการของจีนน่ะ จีนเขาก็ใช้จุดกดจุดตรงนี้เหมือนกันด้วย ถูกไหมคะ?
ใช่ค่ะ แล้วกดตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนิ้วโป้งเนี่ยเราใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้แก้เป็นลมได้
นะคะ พี่ พี่ พี่หมอป้อมกดอีกทีได้ไหมคะ กดตรงไหนนะคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อา กดตรงง่ามนิ้วนะคะ ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นท่าแก้เป็นลมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นท่าหนึ่งนะคะ
อืม โอเค อันนี้เผื่อว่าแบบใครจำเอาไว้ใช้นะคะ มีเหตุฉุกเฉิน คือว่ามันพอมีความรู้ว่ามันดีตรงที่ว่า คือเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนที่เราจะเจอเหตุฉุกเฉินน่ะในอนาคตเนาะ แล้วพอเหมือนกับว่าพอเจอเหตุนั้นปุ๊บ แล้วเราเอาความรู้ที่มีอยู่มาใช้ได้ทันทีอะ เอ๊ว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากค่ะ หรือว่า
ค่ะ
ช ช่วยตัวเองได้ แล้วก็แบบ เช่น ช่วยคนอื่นได้ด้วย อะไรอย่างเงี้ย จะยิ่งสุดยอดเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
บางครั้งเนี่ยถ้าสมัยก่อนใจพี่ไม่เปิดเรื่องนวดเลยนะ
ค่ะ
แต่พอมาเรียนแล้วเนี่ย แล้วเราได้สอบ แล้วก็มีการเอามาใช้กับคนไข้ที่เขาปวดขาปวดเอว ผู้หญิงอะอายุเยอะๆห้าสิบอัพจะเป็นในเรื่องของสลักเพชร แล้วพอเราไล่ตั้งแต่กระดูกสันหลัง
อา
เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองนะคะ ข้างที่เป็น
ค่ะ
แต่แต่ควรทำสองข้าง แล้วเราก็ไล่ลงมาจนถึงบริเวณบั้นเอวอะ แล้วก็นวดเน้นตรงขอบเอวเนี่ย แล้วก็มานวดเน้นตรงแถวสลักเพชร อ่า เราก็ใช้นิ้วโป้งเนี่ยนวดกด สักระยะหนึ่งเนี่ย แล้วก็ไล่มาถึงขา เขาหายเลยนะคะน้อง อันเนี้ย
อืม
สองข้าง แล้วเน้นไปตรงขอบเอวสะบักเนี่ย แล้วก็ตรงกระเบนเหน็บ มันจะจ่ายไปเลี้ยงค่ะ เลือด เลือดมันจะจ่ายไปเลี้ยงตรงที่เขา สาเหตุที่เขาเป็นก็คือเลือด อ่า ตรงเลือดเนี่ย มันจ่ายไม่ถึง ก็เลยทำให้เกิดอาการชาปวด
เลือด
ตัวจ่ายอะค่ะ ตัวเขาเรียกว่าเลือดลมไม่เดิน
ค่ะอันนี้อาการตั้งต้นคืออาการอะไรนะคะ
นะคะ อาการตั้งต้นจากคนไข้จะเกิดจากผู้หญิงอายุเยอะทำท่าก็คือเขาจะยืน อาชีพแรกก็จะเป็นแม่ครัว ยืนทั้งวัน อาชีพที่สองที่เจอก็คือขับรถทั้งวัน
อ๋อ
นั่งเก้าอี้เป็นผู้บริหาร ก็จะปวดตรงสลักเพชรแล้วก็ลงร้าวมาที่ขาจะชาไป
ค่ะ
แต่ถ้าเรานวด
อ๋อ
นวดตั้งแต่กระดูกสันหลังลงมาตรงชิดกระดูกเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองแนวนวดหนึ่งสองแล้วก็ไล่ตรงกระเบนเหน็บลงมาตรงขอบเอวด้วยค่ะ ตรงที่เท้าสะเอว
ค่ะ
แล้วก็มาตรงแก้มบุ๋ม
อืม
แล้วก็ลงมาที่ขา เส้นตรงกลางอะค่ะ เอ็นร้อยหวายไล่ลงมาจะดีขึ้น
อื
นะ
ม โอเค การนวดช่วยได้ดีมาก ค่ะ
ช่วยได้ดีค่ะ และยิ่งให้กินน้ำขิง กินน้ำที่แบบกระชายหรือน้ำพวกน้ำตะไคร้ต้มร้อนๆนี่ก็ดีค่ะ มันจะช่วยกระจายลมทำให้เลือดลมเดินก็สะดวก
อาใช้กระจาย อืม ใช่ เอ๊ะ เห็นด้วยว่าแบบอย่างพวกขิงตะไคร้นี่ดีมากเลย ขับลมแล้วก็เลือด เลือดลมไหลเวียนค่ะ
คงจะใส่น้ำตาลเยอะนะคะ เดี๋ยวเบาหวานนำ <laughs> ใส่พอก้อมแก้มนิด
แต่ว่าเวลา อืม เวลากินก็ หรือไม่ก็เป็นน้ำตาลแดงไหมคะ หรือหญ้าหวานช่วย ถ้าเกิดกลัวว่ามันจะ <chuckles>
น้ำตาลกรวดก็ดีนะคะ จะหอมหวานชื่นใจ
อา
นะคะ
โอเคค่ะ เผื่อแบบใครที่แบบฟังอยู่จะได้ลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้พี่หมอป้อมเล่าเคสประทับใจแล้วค่ะ
ค่ะ
อยากจะลองถามว่าแบบอย่าง อย่างพี่หมอป้อมเนี่ยตอนนั้นก็ประทับใจของการเรียนของแพทย์แผนไทยนะคะ ถึงมาเริ่มเรียนเนี้ยค่ะ เวลาที่พี่หมอป้อมมองภาพหมอแผนไทยในอุดมคติเนี่ยค่ะ ภาพนั้นน่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ณ ตอนนี้ที่พี่มองอ่ะ พี่ว่าการที่เป็นหมอแผนไทยนะ เรามีเครือข่ายก็คือเหมือนกับว่ามีกลุ่มก้อนมีเพื่อน โดยที่เราไม่ ไม่ ไม่แยกว่าเป็น เอ่อ เรียนที่ไหน แต่ว่าเป็นสะ เป็นอาชีพเดียวกัน แล้วเราสามารถที่ว่าจะเข้ากันได้ถึงกัน คือแบบว่า ถ้าเรารู้จักกันเราก็เออเป็นเพื่อนกัน กรณีที่ว่าเรา คือพี่อยากให้แผนไทยสามัคคีกันนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ทำงานกันไม่ใช่ไม่รู้จักใครเลยมันจะเหงานะ ถ้าเรามีกลุ่มก้อนมี connection เราก็จะแบบว่าสามารถแนะนำกันได้เกิดเรารักษาคนไข้เราติดที่ว่าเราไม่ถนัดโรคนี้แต่คนไข้มาหาเรา เราก็สามารถส่งต่อในกลุ่มที่เขาเอ่อเชี่ยวชาญทางด้านนั้น
ค่ะ
เฉพาะด้านไป
อืม
แล้วเกิดมันมีการต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้อะค่ะ
เห็นเห็น
เหมือนกันใครเก่งทางด้านไหน หรือใครถนัดทางด้านไหน ก็มีการมาแชร์กระจายความรู้กัน น่าจะดีนะที่มองว่าแบบนี้ค่ะ
เอ๊ะ เห็นด้วยค่ะ คือเหมือนกับว่ารวมกันเราอยู่แบบเราก็เนาะ ก็คือร่วมมือกันแล้วก็เป็น connection กันค่ะ ใครถนัดทางไหนหรือว่ามีอะไรช่วยกันได้ ก็มาช่วยกัน อันนี้เห็นด้วยว่าสมควรจะ จะมี เกิด สมควรจะเกิดขึ้นในแพทย์แผนไทยค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้แผนไทยไม่มีที่ยืน อันนี้พี่พูดตรงๆนะ ดูจากที่โควิดมาเนี่ย
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเหมือนต่างคนก็ต่างกระจายไปรักษาคนไข้ของตัวเองอะไรเงี้ย แล้วถ้าคือรัฐบาลไม่สนับสนุนเราไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเราร่วมไปด้วยกันเนี่ย เราก็ไม่เหงา อย่างน้อยเราก็ยังมีเพื่อนเดินนะคะ มองตรงนี้มั่งค่ะ
ค่ะ เห็นด้วยค่ะ แล้วก็หวังว่าจะเห็นอนาคตอันสดใสของหมอแผนไทย แพทย์แผนไทยทุกคนด้วยค่ะ
ใช่ เราก็ต้องสร้างฐานเราก่อนเนาะ สร้างฐานให้ความรู้
เออ ค่ะ เราก็เริ่มจากตัวเราเนาะ เอ๊ว่าสมมุติถ้าเกิดของ ของเราอะค่ะ ก็อย่าง อย่างเอ๊ก็มีเปิดช่องหมอเอ้แผนไทยใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ข่าวว่าเดี๋ยวพี่หมอป้อมก็จะเปิดช่องของพี่หมอป้อมเหมือนกันใช่ไหมคะ ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ จะเป็นช่องอะไรคะ
คือช่องของพี่ที่พี่ใช้ชื่อว่าแพทย์แผนไทยเลิศมงคลนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องขององค์ความรู้
ค่ะ
เป็นแบบบ้านๆก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแนะนำเรื่องสมุนไพรที่ว่าเอามาทำอะไรได้บ้าง ซึ่งมันจะมีอยู่เป็นองค์ความรู้แบบพื้นบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการท่าบริหารร่างกาย หรือจะแบบครอบ คือเป็นความรู้ที่แบบว่าสามารถเอามาประยุกต์ใช้และดูแลตัวเองได้ โดยที่ไม่ไม่ยุ่งยากมากมายค่ะ ก็คือจะจะมีเป็นองค์รวมนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ
ดีมาก ๆ เลยค่ะ ก็ เอ้ แปะชื่อช่องของพี่หมอป้อมไว้ด้านล่างของคลิปนี้ด้วยนะคะ เผื่อว่าเดี๋ยวใครสนใจก็เดี๋ยวลองเซิร์ชดูได้ค่ะ เดี๋ยวพี่หมอป้อมน่าจะดำเนินการเสร็จภายในอาทิตย์นี้ถูกไหมคะ
ค่ะก็พยายามรีบอยู่นะคะ
โอเค ได้เลยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าคนที่ฟังอย่างเงี้ยค่ะ อา วันนี้มีคนมาทักทายเพิ่มเติม สวัสดีค่ะ ครัวแม่เก๋ เก๋ชาแนลบอกว่าสวัสดีค่ะ มารับฟังด้วยค่ะ ขอบคุณครัวแม่เก๋มาก ครัวแม่เก๋มากเลยนะคะ ที่มาติดตามรับชมรับฟังค่ะ ค่ะ ก็เมื่อกี้พี่หมอป้อมก็อธิบายเรื่องราวของพี่หมอป้อมแล้วมาจนถึงว่าตอนนี้ค่ะ เผื่อว่าถ้าเกิดใครสนใจอะค่ะ อยากจะไปรักษากับพี่หมอป้อมเนี่ยค่ะ พี่หมอป้อมจะมีช่องทางติดต่อ หรือว่าอยากจะให้คนอื่นไปติดตามผลงานได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็จะมี add ไลน์ได้นะคะถ้าเป็นถ้าสอบถามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะศูนย์หกสามหนึ่งเก้าหนึ่งห้าสามเก้าสี่อันนี้เป็นเป็นเบอร์ไลน์และเป็น ไอ ดีด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีในคือจะทำ YouTube ก่อนแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะค่อยขยับขยายไป TikTok อีกช่องทางหนึ่ง
อ้อ เอ๊ะ เห็นด้วย จะบอกว่าตอนนี้เริ่มเห็นหมอแผนไทยไปเล่น TikTok กันมากขึ้นเหมือนกัน
เพราะว่า TikTok มันก็มีในเรื่องของสาระความรู้ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ มีคุณ คุณครูไปสอนในนั้นหลายคนเลย แล้วก็มันจะเป็นแบบความรู้ที่แบบสรุปมาแล้วอย่างสั้นๆเลยอะ เนื้อๆเน้นๆ อะไรอย่างงี้
อาจจะไม่ถึงห้านาทีอะไรเงี้ยเต็มที่ก็สี่นาทีกว่านะคะ
ค่ะ ดีดีค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวอนาคตจะได้เห็นช่องทางของพี่หมอป้อมนะคะ ก็สามารถไปติดตามกันได้ทั้งทาง YouTube แล้วก็ TikTok ในอนาคตด้วยค่ะ ค่ะ กับช่อง ขอ ขอ ขอชื่อช่องอีกรอบ
แพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยเลิศมงคลค่ะ
ค่ะ กับช่องแพทย์แผนไทยเลิศมงคลนะคะ สุดท้ายนี้พี่หมอป้อมอยากจะฝากอะไรไว้ให้แบบเช่นเพื่อนพี่น้องแผนไทย หรือว่าคนที่อยากจะเรียนแผนไทยหน่อยไหมคะ
ก็คืออย่าท้อค่ะเพราะว่าพี่ผ่านจุดนั้นมาแล้วเวชกรรมรอบปฏิบัตินี่ก็สองนะคะทฤษฎีสี่มันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ละค่ะอย่าไปฟังเสียงใครเสียงในใจเรานี่แหละคือกำลังใจตัวเราเองเราต้องมุ่งมั่นไม่มีวันไหนที่เราไม่สำเร็จถ้าเรายังไม่ละความพยายามนะคะการเป็นหมออยู่ในจิตใจของเราแล้วก็อยู่ในตัวตนของเราเพราะอาชีพหมอเป็นอาชีพที่มีเกียรติแล้วก็ไม่เบียดเบียนใครค่ะนะคะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ ค่ะ ทุกคนก็ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่หมอป้อมมากเลยค่ะ ที่มาร่วมแบบแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ แล้วก็ให้ข้อคิดเห็นกับเพื่อนๆที่ร่วมรับฟังด้วยค่ะ ค่ะ ก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หมอป้อมมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ